เราไปดูกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ยอมให้ประชาชนนั้นพกปืนอย่างไม่ผิดกฎหมายซึ่งทุกคนก็สามารถใช้ปืนได้ง่ายๆเลยแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะง่ายยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่ามีบริษัทผลิตปืนแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาค่ะได้มีไอเดียในการผลิตปืนเป็นรูปโทรศัพท์มือถือที่สามารถพกไว้ง่ายๆในกระเป๋ากางเกงอย่างสะดวกสบายค่ะบริษัทนี้มีชื่อว่าบริษัท ไอเดียล คอนซีล อยู่ในรัฐมินนิโซตาของสหรัฐอเมริกาเขาผลิตปืนรูปร่างคล้ายมือถือนะคะโดยเปิดเผยรายละเอียดค่ะว่าปืนนี้เมื่อกดปุ่ม safety แค่ปุ่มเดียวเท่านั้นปืนก็จะพร้อมทำงานแล้วก็ยิงได้ในทันทีค่ะภายในปืนสามารถบรรจุกระสุนได้สองนัดด้วยกันค่ะสาเหตุที่บริษัทนี้ผลิตปืนเป็นรูปโทรศัพท์มือถือก็เพราะว่าจะได้แนบเนียนกับสภาพปัจจุบันที่ทุกคนนั้นก็พกมือถืออยู่แล้วจนไม่มีใครสังเกตได้ส่วนราคาของปืนทรงสมาร์ทโฟนนี้นะคะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะและตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าชาวอเมริกายังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของการพกอาวุธปืนโดยฝ่ายหนึ่งมองว่าช่วยให้ป้องกันตัวเองจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดีได้แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะก็มองว่าควรที่จะจำกัดการถือครองปืนเพื่อที่จะลดเหตุกราดยิงในประเทศโดยแต่ละปีก็มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนในอเมริกาจำนวนมากถึง สามหมื่น คนเลยนะคะซึ่งที่ผ่านมาทางด้านของสมาชิกสภาสหรัฐอเมริกาที่สังกัดพรรครีพับลิกันได้รับการสนับสนุนจากสมาคมปืนอเมริกายังได้ขัดขวางความพยายามออกกฎหมายจำกัดการถือปืนของประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยก็ต้องยอมรับนะคะว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นรุนแรงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยแหละค่ะ